อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับวันนี้ก็อยู่ที่ตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้ก็มาต่อระบบน้ำเพิ่มนะครับ แล้วก็มี อ่าปลูก ปลูกผักเพิ่มที่บ่อที่สวนนะครับ สวนที่ไร่นะครับ ตอนนี้ก็มีเพิ่มผักกระจองนะครับ ผักกระจองนา นะครับ ตามบ่อนะครับ อ่าก็ใส่ปลูกทุกบ่อเลยนะครับ บ่อนี้ก็มี บ่อที่เป็นเลี้ยงแมงดาก็ปลูกนะครับ ผักกันจองเพิ่มนะครับ ก็มีผักแว่น ผักกระเฉด ผักขะแยง ผักกันจองนะครับเนี่ย เพิ่งปลูกนะครับ ตอนนี้ก็มีต่อระบบน้ำเพิ่มตรงนี้ ตัวนี้มีเพิ่มตัวไอ้ตรงลูกลอยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เพื่อเติมน้ำเวลารดสวน ก็ต่อจากปั๊ม submerse นะครับ ตรงนั้น มาตรงนี้ สามทางลงสี่หุ่นนะครับ ตัวนี้มานี่ เผื่อเวลาเปิดน้ำรดสวน จะรดด้านล่างหรือด้านไหนก็แล้วแต่ ก็ใส่บอลวาล์วตัวนี้ไว้หนึ่งตัว พี ซี หกไอ้สี่หุ่นนะครับ ตัวนี้ปรับไปครึ่งหนึ่ง เพื่อให้น้ำไม่แรงออกแรงมากให้หยดเวลารดน้ำก็ให้ออกตามนี้ ตัวนี้ก็ต่อสามทาง ส่วนตัวนี้ บอลวาล์วตัวนี้มาจากอ่ามิอ่ามิเตอร์ มิเตอร์อ่าประปาหมู่บ้านนะครับ ตัวนี้ก็ปิดไว้นะครับ เพื่อไว้ฉุกเฉินก็สามารถเปิด ลงนี้ได้ ก็เวลาจะใช้ตรงประปาหมู่บ้านก็ให้ปิด บอลวาล์วสีแดงตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดวาล์วเขียวนี่ สี่หุ่นเนี่ยก็จะวิ่งประปาหมู่บ้านไปที่บ่อ แล้วก็จะมีเพิ่มตรงนี้ ตรงท่อสองนิ้วจุดนี้ นะครับอีกจุดหนึ่ง ที่ขึ้นมาจาก submerse อะท่อนิ้วสองแล้วก็ รถกลมนิ้วสองมาสองนิ้ว ตัวนี้ก็มีเพิ่ม สามทาง สองนิ้วนะครับของ เอส ซี จี แล้วก็บอลวาล์ว ยู ซี สองนิ้วของ บาโวเนี่ย หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้นี่ท่อเดิมนะครับ ตัวนี้เพื่อ ตัวนี้ปิดอยู่นะครับ เพื่อเปิดน้ำนะอนาคตก็ เปิดน้ำลง ลงบ่อใหญ่ที่ว่าจะทำสระว่ายน้ำนะครับ ตัวนี้ก็มีใส่งอสี่สิบห้า สองตัวนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตัวล่างตัวนะครับ ท่อสองนิ้วนะครับ เพื่อเติมน้ำบ่อ ตัวนี้ก็ปลูกผักแล้วเหมือนกันผักแว่นผักกระจอง ผักกระเฉดน้ำแล้วก็ ตบชวานะครับ ก็เดี๋ยว รอเติมน้ำที่รถสวนกันนะครับ แล้วก็จะมีบอลวาล์วตัวที่ไว้ปิด เวลาจะเติมน้ำบ่อ บ่อใหญ่นะครับ ตรงที่ว่าจะทำสระว่ายน้ำเนี่ย จะมีบอลวาล์ว พอเปิดบอลวาล์วสองนิ้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้เปิดก็ต้องปิด ปิดบอลวาล์วอีกสองตัวที่ตรงนี้ ตรงเติมน้ำบ่อไม่ต้องปิดก็ได้นะครับตรงนี้ ก็ปรับให้ไหลน้อย ก็คือต้องต้องปิดสองตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ กับตัวนี้นะครับเดี๋ยวช่างแมวจะปิดให้ดู โอ้ น้ำพุ่งเลย เข้า น้ำเข้าน้ำเข้า น้ำไหลเลย ลืมไปไอ้ วาล์วตัวนู้นไม่ได้เปิดนะครับโทษที เดี๋ยว เปิดวาล์วนู้นกัน ลืมลืม กระจายเลย เดี๋ยวต้องเปิดเปิดวาล์วนี้ก่อน อุ๊บ เดี๋ยวนี้เอา เปิดวาล์วนี้ก่อน ไม่ได้ปิดน้ำนะเอ้ย ลืมเปิดนะครับเรื่องเรื่อง ต้องเปิดตัวนู้นก่อนนะครับตัวนี้ไม่ได้ทากาว เราค่อยปิดตัวนี้นะครับ เพื่อ จะเอาน้ำ ลง บ่อใหญ่นะครับ กาแฟก็เริ่มติดแล้ว ตัวนี้ก็จะ ไหลจากไอซับเมิร์สมานี้ เข้ารถกลมสองนิ้ววิ่งมานี่ สามทางวิ่งมานี่ผ่านวอนวาล์วมานี่นะครับ ไปลงบ่อนะครับ บ่อใหญ่ ก็ใส่งอสี่ห้าเพื่อให้น้ำมันออกตรงๆนะครับไม่ให้ ดิ่งลงด้านล่างนะครับ ให้ ให้น้ำไปท่านี้ ท่านั้นนอน จะได้เติมน้ำได้เร็วนะครับ โอเค เอาละครับบ่อช่างแมวก็ประมาณนี้ ลองดูนะครับ ก็เผื่อใครสนใจทางด้าน การ ปลูกผักในบ่อสวนนะครับตัวนี้ก็ยังขาดผักบุ้งนะครับ ตัวนี้หาผักบุ้งมาใส่อยู่ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับแล้วจะทำงาน ลองดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อใครจะเอานำไปใช้โทรศัพท์ก็เป็น หยดน้ำนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็คือเพื่อให้เติมน้ำ ในบ่อสระ หรือสระว่ายน้ำได้เร็วนะครับตัวนี้ ก็จะเติมให้ขึ้นถึงระดับนั้นแล้วครับ ระดับสูงสุดของเขา โอเค โอเค กาดสวนมาฝากนะครับ